สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด สภาพนางฟ้ามาอีกแล้วค่ะ ลูกค้าสวยมากนะคะ เป็นรถที่คัดมาให้ลูกค้าแล้วว่าสวยและดีแน่นอนค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ และผาน หก ซี เอ็ม ที ใหม่นะคะ โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ได้ผาน หก ซี เอ็ม ที ใหม่ด้วยสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ลูกค้าดูสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่คือรอยมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้คัดเกรดมาให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ รถสวยแน่นอน แล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนค่ะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ดูสีตามสายเลสนะคะ ตัวนี้ยังเป็นสีจากโรงงานอยู่เลย อันนี้เราไม่ได้เก็บสีนะคะ เป็นสีเดิมเลยนะคะ สวยๆใหม่ๆเลย น่าใช้มากๆนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เกียร์ shuttle ที่มือสะดวกต่อการใช้งานค่ะ ดูสภาพรอบๆคันเลยนะคะ อย่างที่แจ้งลูกค้าไปว่าตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถไม่ช้ำเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลย ไม่มีรอยสนิมน้ำ ไม่มีรอยผุนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะคะสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ด้านยางนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกเต็มนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็สภาพสวยนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าใครที่หาอยู่นะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถไล่เดิมๆ ไม่เคยลงนาน้ำนะคะ ดูด้านหลังกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ พี ที โอ ออกมาจากของใหม่ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยมากๆ ไม่มีรอยแกะเลยค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ เราจะซูมให้ลูกค้าดูค่ะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมผาน หก ซี เอ็ม ที ตัวนี้คือผานใหม่แกะกล่องเลยนะคะ คุ้มมากๆ แถมให้ลูกค้าฟรีเลยตัวนี้ คันนี้ป้ายทะเบียนตคหนึ่งหกสี่ศูนย์ สกลนครนะคะ ใครที่ชอบคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ รถสวยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะคะ รถยึดสภาพนางฟ้าเลยนะคะ คัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลย ท่านใดสนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถก็โอนจองมาได้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรี ตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ ส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ สนใจรีบโทรจับจองกันได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือว่าท่านไหนที่มีญาตินะคะ ก็แนะนำกันมาได้ ทางร้านมีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ญาติตามหารุ่นนี้อยู่ก็ฝากแนะนำกันด้วยค่ะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ